เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ก็เป็น ธรรมะจัดสรรให้หลวงพี่ได้ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะอีกสองวัน นะเพราะว่าก็มีครูบาอาจารย์ท่านนิมนต์ ไปเยี่ยม นะ วันนี้ก็เป็นบุญวาสนานะได้มาที่ โลหะปราสาทของวัด ราชนัดดานะซึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครใกล้กับ วัด ตรีทศเทพที่หลวงพี่จะไปงานพระราชทานเพลิงศพ รุ่นน้อง นะ ในเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น นะเพราะนั้น วันนี้ก็เลยต้อง คุยกัน ก่อนเวลาบ่ายสามโมงนะก็มีอะไร คืออะไรมันก็ไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนนะ วัดราชนัดดานะซึ่ง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยท่านได้ทรงสร้างนะทรงสร้างโลหะปราสาทนะโลหะปราสาทหลังนี้ นะซึ่ง มีความงดงามนะสร้างเพื่อ ถวายเป็นพระเกียรติยศนะกับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี นะสร้างเมื่อปีสองพัน สามร้อยแปดสิบเก้านะสองพันสามร้อยแปดสิบเก้านี่ เวลาก็ ถึงวันนี้ก็เวลาก็ผ่านพ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกปีแล้ว ซึ่งสถาปนิกผู้ควบคุมการก่อสร้างก็คือ สมเด็จเจ้าพระยาบรม มหาพิชัยญาตินะหรือ ทัตบุญนาคนะเป็นสถาปนิกนะ ก็ กรุงรัตนโกสินทร์ของเราหลังจากที่สิ้น อาณาจักรกรุงธนบุรีนะเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้กู้เอกราช หลังจากเสีย กรุงกับพม่าไปได้เจ็ดเดือนก็มาสร้างกรุงธนบุรีในปี สองพัน สามร้อยสิบ แล้วก็ ราชวงศ์ธนบุรีก็มีระยะเวลาอยู่สิบห้าปีถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จากนั้นก็เป็นยุคของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งได้ปราบดาภิเษกพระองค์ท่านขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก นะ โลหะปราสาทที่วัดราชนัดดาแห่งนี้เนี่ยนะถือได้ว่าเป็น โลหะปราสาทแห่งเดียวในประเทศไทยนะคุณโยม นะเป็นการที่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างเนี่ย เพื่อแบบ บรรจุ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกับเป็นพระบรมธาตุเจดีย์อ่ะนะถือว่าเป็นโลหะปราสาทมีเป็นเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยมี โลหะปราสาทเนี่ยจะมีอยู่แค่สามแห่งในโลก สามแห่งในโลกก็คือ ปราสาทองค์ที่หนึ่งก็อยู่ที่ประเทศอินเดียในสมัย พุทธกาล อันที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองก็อยู่ที่ อยู่ที่กรุงอนุราชปุระในประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน นะแล้วองค์ที่สามก็อยู่ที่นี่แหละวัดราชนัดดาเนี่ยที่ ที่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างเพื่อเป็นการถวายพระเกียรตินะกับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี นะซึ่งวัดโสมนัสเองก็เป็นชื่อของของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสนี่เช่นเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าเราดูบนยอดปราสาท แล้วเนี่ยจะมีความงดงามมากนะยอดฐานบนสุดก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะสวยงามมากนะแต่พอดีมันมีที่จอดรถเยอะแล้วหลวงพี่ถ่ายไกลๆมันก็จะติดรถมันก็เลยไม่สวยก็เลยถ่ายชิดปราสาทนิดหนึ่งสมัยก่อนก็จะเป็นสีดำนะคุณโยมเป็นปราสาทสีดำแล้วก็จะมีโรงหนังเฉลิมไทยนะบังอยู่ตรงถนนลาดดำเนินพอรื้อลงโรงหนังเฉลิมไทยออกไปก็จะเห็นเป็นโลหะปราสาท แต่ว่าเป็นสีดำและได้เพิ่งมามีการบูรณะเปลี่ยนเป็นสีทองเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่ามีความโอ้สวยงามวิจิตรพิสดารนะการบูรณะปฏิสังขรณ์นี้ก็คงจะใช้เงินมากมายมหาศาลทีเดียว ซึ่ง วัตถุประสงค์นะพระราชประสงค์ของของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงสร้างโลหะปราสาทนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเผยแผ่พระศาสนานะในหลักธรรมคำสอนโดยเฉพาะในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะที่พวกเราทราบเพราะว่าโพธิปักขิยธรรมนั้นเนี่ยก็คือธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ ประกอบด้วยอะไรบ้างที่ว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการก็มี สติปัฏฐานสี่ใช่ป่ะการพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะสัมมาประธานสี่นะก็คือ การที่แบบป้องกันอกุศลบาปอกุศลนะแล้วก็สะสมในบุญกุศลนะอีกสี่ต่อไปก็จะเป็นอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะสามสามเอ่อสามสี่ก็เป็นสิบสองนะใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นพละห้า พละห้าก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แล้วก็อินทรีย์ห้านะก็ เอ่อรวมเข้าไปเป็นเท่าไหร่ล่ะ เมื่อกี้สิบสองกับอินทรีย์ห้าพละห้าก็เป็นยี่สิบสองก็มีโพชฌงค์เจ็ดอีกเจ็ดนะซึ่งโพชฌงค์ก็เป็นในเรื่องของสตินะในเรื่องของธรรมวิจยะความเป็นธรรมวิริยะความเพียรนะปิติความอิ่มเอิบใจปัสสัทธินะความสงบกายใจสมาธิความตั้งใจมั่นแล้วก็อุเบกขา นะก็คือ การปล่อยวางเนี่ยนะ ก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ สิบสองบวกสิบเป็นยี่สิบสอง บวกโพชฌงค์อีกเจ็ดก็เป็นยี่สิบเก้าอีกแปดก็คือมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ นะความเห็นชอบสัมมาสัมมาสังกัปปะความคิดชอบสัมมาวาจาวาจาชอบ สัมมากัมมันตะนะการทำการงานชอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติตั้งใจมั่นชอบสัมมาสมาธิ อีกแปดก็รวมแล้วเป็นสามสิบเจ็ดประการนี่แหละโพธิปักขิยธรรมนี้แหละที่ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงสร้างโลหะปราสาทแห่งนี้ท่านมีพระราชประสงค์ที่อยากจะเผยแผ่หลักธรรมอันนี้ให้ กว้างไกลออกไปเพราะว่าโพธิปักขิยธรรมนั้นเนี่ยในพจนานุกรมก็คือธรรมมันเป็นฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้นั่นเองซึ่งก็ประกอบไปด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยหรือโพชฌงคปริตเนี่ยในการสวดสวดเพื่อรักษาโรคภัยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะสวดในบทของโพชฌงคปริตที่ว่าโพชฌงโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปะเลอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยโพชฌงโคจะ สติสังขาโตธัมมนวิจยังนะ แล้วก็วิริยะปีติปัสสัทธินะ ก็คือในเรื่องของสติธรรมวิจยะ นะ ธรรมวิสติเรารู้อยู่แล้วล่ะความตั้งใจมั่นนะความระลึกรู้นะธรรมวิจยะความเฟ้นในหลักธรรมนะวิริยะความภาคเพียร นะปิติความอิ่มเอิบในใจนะปัสสัทธิความสงบสำรวมในกายวาจาใจ นะสมาธิความตั้งใจมั่นแล้วก็อุเบกขาการวางเฉย นะแล้วก็ในมรรคมีองค์แปดที่แม้แต่เมื่อครั้งนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรง แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแก่เหล่าปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีเนี่ยพระองค์ได้ทรงตรัสในเรื่องของมรรคมีองค์แปด นะแก่เหล่าปัญจวัคคีย์ นะพูดถึงอิทธิบาทตัดถึงอิทธิบาทสี่ต่างๆทำให้ พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นองค์แรกที่พระองค์ทรงตรัสว่าอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยโกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปความสวยงามของโลหะปราสาท ที่วัดราชนัดดารามนะวัดราชนัดดารามวรวิหารนะซึ่งเป็นการสร้าง โลหะปราสาทนี้เพื่อเป็นการพระราชทานพระเกียรติยศแก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าโสมนัสรัตนาวดี นี่คือประวัติความเป็นมาซึ่งปราสาทนี้เริ่มสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ก็ระยะเวลาก็ผ่านมาถึงวันนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกปีแล้ว นะถ้าเราบวกลบคูณหารกันดู วันนี้นอกเหนือจากโลหะปราสาทที่หลวงพี่มาแล้วก็จะมาคุยถึงในเรื่องของลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวลีอีกสี่คนที่เหลือนะอีกสี่คนที่เหลือที่เรายังไม่ได้คุยกันนะก็คือพระอุทยเถระพระโปสาละเถระพระโมคคลาชแล้วก็พระปิงคิยะเถระ นะซึ่ง ข้อธรรมที่พราหมณ์ภาวลีฝากพระอุทยเถระเนี่ยตอนนั้นเป็นอุทยมานพยังไม่ได้บวชเนี่ยให้ไปกราบทูลถามพระศาสดาก็คือ ถามว่าขอพระพุทธองค์ได้โปรดแสดงธรรมที่เป็นเครื่องให้พ้นจากกิเลสด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่าอุเบกขากับสติดิเธอ อุทยะ อุเบกขากับสติความวางเฉยความมีสติระลึกรู้นี่แหละเป็นธรรมบริสุทธิ์ที่จะเป็นเครื่องทำลายอวิชชาหรือความไม่รู้ทั้งหลาย โอ้ อุทยมานพดวงตาเห็นธรรมเลยบรรลุอรหัตผลเลยพอครบสิบหกคนแล้วขอบวชด้วยเอหิภิกขุสัมปทา ท่านต่อไปก็คือพระโปสารมานพตอนนั้นเป็น โพละโปโปสารมานพอยู่นะที่พราหมณ์ภาวลีฝากคำถามไปถามก็ไปกราบทูลถามพระศาสดาว่าขอพระองค์ได้ตรัสบอกถึง ธรรมที่หลักธรรมที่ทำให้พ้นจากความกำหนัดหน่อยเถอะพระพุทธเจ้าค่ะความกำหนัดก็คือความอยากนั่นเองพระองค์ก็ทรงตรัสว่าให้เธอนึกถึงความไม่เที่ยง นะความเป็นทุกข์ความเป็นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละกฎไตรลักษณ์นั่นแหละทำให้โปสาละ มานพนั้นเนี่ย ได้บรรลุอรหัตผลเลย ส่วนท่านต่อไปก็คือโมคคลาชมานพโมคคลาชมานพก็กราบทูลถามพระศาสดาตามคำฝากคำถามของพราหมณ์ภาวลีผู้เป็นอาจารย์ว่าทำอย่างไรพระเจ้าข้าถึงจะให้มัจจุราชเนี่ยมองไม่เห็นข้าพเจ้ามัจจุราชคือความตายพระองค์ก็ทรงตรัสว่าถ้าการการที่เราไม่ต้องมาเกิดอีกเนี่ยมันก็ไม่ต้องมันก็ไม่ต้องเกิดความตายนะเพราะนั้น การที่เราเป็นผู้ที่มีสติเห็นโลกเป็นของว่างนะถอนจากความเป็นตัวเราของเราคือไม่มีตัวเราของเราแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีการการตายอะไรเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันก็ นะมัจจุราชก็ไม่เห็นตัวเราเอ่ออยู่นั่นเองเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วพระโมคคัลลาชเนี่ยก็ได้เป็นผู้ที่พระองค์ทรงตรัสยกย่องว่าเป็น ภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในเรื่องของการทรงจีวรเศร้าหมองหรือท่านแบบใช้จีวรเก่าคร่ำคร่าอะไรต่างๆเหล่านี้ ส่วนมานพองค์สุดท้ายที่เป็นศิษย์ของพราหมณ์ภาวลีคนที่สิบหกก็คือปิงคิยะมานพนะที่พราหมณ์ภาวลีได้ฝากคำถามมาเป็นคนสุดท้ายก็กราบทูลถามพระศาสดาว่าขอพระองค์เนี่ยทรงตรัสบอกถึงหลักธรรมที่เป็น ชาติกับชราหน่อยเถอะพระพุทธเจ้าข้านะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าอ๋อความไม่ประมาทดิแล้วก็ความละจากความพอใจในรูปนั่นแหละนะก็จะทำให้เราเนี่ยละความ ชาติชราต่างๆเหล่านี้ได้เป็นต้นนี่ก็คือ สาวกทั้งสิบหก คนของ พราหมณ์ภาวลีนะที่ได้กราบทูลถามพระเจ้าหลังจาก กราบทูลถามคำถามเสร็จพระเจ้าทรงตอบเสร็จแล้วบรรลุอรหันต์กันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ขอบวชกับพระพุทธองค์พร้อมกันเลยทั้งสิบหกคนนะ พระองค์ก็ทรง ตัดอนุญาตนะบวชให้ด้วยพระองค์เองเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาใน เอตทัคคะของพระสาวกทั้งหลายนะในในเรื่องที่หลวงพี่ได้ค้นคว้านำมาเล่าสู่กันฟังแล้ววันต่อๆไปก็จะได้เล่าถึงสาวกองค์อื่นๆเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ได้ไปฟังสวดที่วัดตรีทศเทพนะ เพราะว่าพอดีรุ่นน้องเป็น เป็นอัยการชั้นผู้ใหญ่แล้วล่ะนะ เอ่อท่านเป็นคนน่ารักมากก็แบบคืออยู่ทางเหนือหลายปีนะนิสัยแบบไม่ถือตัวถือตนก็ ใครๆก็รักอ่ะก็เลี้ยงส่งกันหลายรอบมากรุงเทพก็เลี้ยงส่งอีกหลายรอบอันนี้ท่านอาจจะพักผ่อนน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยแบบหัวใจวายเฉียบพลัน เมื่อคืนนี้พระสงฆ์ที่สวดพระอภิธรรมก็สวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ที่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์เนี่ยได้เสด็จไปโปรดพระพุทธมารดานะที่สวงสวรรค์ จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธมารดาเนี่ย คือพระนางสิริมหามายาหลังจากให้ประสูติการเจ้าชายสิทธัตถะแล้วเนี่ยหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันเนี่ยก็ทรงสิ้นพระชนม์ก็ไปบังเกิดเป็นเทพบุตร คือคุณโยมอย่าไปเข้าใจผิดว่าเราเกิดเป็นผู้หญิงในชาตินี้แล้วชาติหน้าเราต้องเกิดเป็นผู้หญิงอีกไม่ใช่นะคุณโยมนะเราอาจจะไปเกิดเป็นผู้ชายก็ได้ นะเหมือนอย่างไม่จำเป็นหรือว่าคนที่เป็นผู้ชายในชาตินี้ อาจจะไปเกิดเป็นผู้หญิงในชาติหน้าก็ได้ถ้าผู้ชายคนนั้นแบบเจ้าชู้มากอะไรมากๆเนี่ย อาจจะไปเกิดเป็นหญิงงามเมืองหรือหญิงโสเภณีในชาติหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นนางพระนางสิริมหามายาพระพุทธมารดาเนี่ยหลังจากที่ให้ประสูติการแล้วเนี่ย นะเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งเป็นองค์พระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยนะ ในธรรมเนียมแล้วเนี่ยจะให้ใครมาเกิดร่วมท้องเนี่ยเป็นไปไม่ได้กับพระโพธิสัตว์เนี่ยเพราะฉะนั้นอีกเจ็ดวันต่อมาพระองค์ก็สิ้นพระชนม์สิ้นพระชนม์ก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนชั้น ชั้นดุสิตซึ่งชั้นสวรรค์มันมีหลายชั้นคุณโยมมีชั้นดุสิตและชั้นดาวดึงส์ไล่ไล่ลงมาซึ่งเทวดาชั้นสูงเนี่ยลงมาชั้นต่ำมาฟังธรรมชั้นต่ำได้ลงมาเยี่ยมชั้นต่ำได้แต่ชั้นต่ำขึ้นไปชั้นสูงไม่ได้ พระนางสิริมหามายาก็อยากให้เทวดาในชั้นต่ำวันนั้นเนี่ยได้ฟังด้วยก็เลยเสด็จลงมาที่ชั้นดาวดึงส์ นะแล้วก็ให้ พระศาสดาของเราเนี่ยแสดงธรรมในเรื่องของอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่ชั้นดาวดึงส์เพื่อให้เทวดาในชั้นดาวดึงส์ได้ฟังด้วย แล้วพอเอ่อพอแสดงธรรมเสร็จก็ครบพรรษาพอดีก็เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์นะเอ่อ แล้วก็มีการตักบาตรเทโวที่พวกเราได้ฟังนะก็คำคำสวดก็จะเป็นกุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาต่างๆเหล่านี้ก็ในเนื้อหาของพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องกล่าวถึงพระสังคินีนะพระวิภังค์พระธาตุกถาพระปุคคลบัญญัติพระมหาปัฏฐานนะ ต่างๆเหล่านี้นะพยมกนะพยมกะเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดคัมภีร์ด้วยกันคัมภีร์ที่หนึ่ง กุศลธรรมากุศลธรรมาก็คือธรรมใดที่เป็นกุศลก่อให้เกิดสุขธรรมใดที่เป็นอกุศลก่อให้เกิดความทุกข์ นะนี่ก็คือ คัมภีร์อันที่หนึ่งคัมภีร์อันที่สองคือพระวิภังค์พระวิภังค์ก็เป็นการกล่าวถึง ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์นะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะพระคาถาที่สามคือพระธาตุคาถาก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การสงเคราะห์ในเรื่องของจิตกับเจตสิกนะต่างๆเหล่านี้นะใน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 อันที่สี่นะพระธรรมข้อที่สี่ก็คือพระปุคคลบัญญัติก็เป็นการ กล่าวถึง บ่อเกิดแห่งตัณหานะว่าตัณหามันก็จะเข้ามาทางตานะทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยนะนี่ก็เป็นในเรื่องของบ่อเกิดแห่งตัณหาคือพระปุคคลบัญญัติส่วนพระคาถาวัตถุนะพระคาถาวัตถุก็เป็นเรื่องการเอ่อเป็นเรื่องของการพึงให้รู้ถึงเอ่อถึงถึงปัญญานะว่าปัญญานั้นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นปัญญานั้นเป็นแสงสว่างในโลกต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพยมะกะนะพยมะกะก็เป็นเรื่องของเอ่อการสั่งสมบุญกุศลการละอกุศลที่บัณฑิตนั้นพึงสั่งสมบุญกุศลและ พระธรรมอันสุดท้ายคัมภีร์สุดท้ายก็คือ พระมหาปัฏฐานซึ่งเป็นเรื่องของความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงการละจากกิเลสทั้งหลายเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความสุขนะธรรมที่เป็นอธิบดีคือธรรมที่เป็นหลักก็คืออิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาการทำงานใดๆเนี่ยก็ต้องให้งานนั้นเนี่ยมีฉันทะคือมีความชอบวิริยะความภาคเพียรจิตตะการเอาจิตใจจดจ่อแน่วแน่วิมังสาการพิจารณาใคร่ครวญ นี่คือในเนื้อหาของพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่พวกเราได้ไปฟัง ไปฟัง พระสวด ในงานศพต่างๆเนี่ยเขาก็ท่านก็จะสวดในพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์จริงๆบางคนก็ไม่เข้าใจผิดคิดว่า เออสวดไอ้กุศลธรรมากุศลธรรมาเฮ้ยเป็นเป็นเป็นการสวดกาลกินีไม่ใช่นะคุณโยมเป็นธรรมที่อภิก็คืออภิธรรมอภิแปลว่ายิ่งใหญ่ธรรมก็คือธรรม อภิธรรมก็คือธรรมะอันยิ่งใหญ่เพราะพระองค์โปรดพระพระพุทธมารดามันจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอ่ะแต่เราพอเราไม่รู้ไงเราก็คิดว่าโอ้สวดงานศพเป็นงานอัปมงคลไม่ใช่นะคุณโยมเป็นอภิธรรมนี่ถือว่าเป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่นะที่เป็นการกล่าวถึงเรื่องของพระสังคีนีพระวิภังค์พระธาตุกถาพระปุคคลบัญญัติพระคาถาวัตถุนะพระยมกะแล้วก็พระมหาปัฏฐานเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นก็ หวังว่า หลักธรรมเนี่ยก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลนะถึงอัยการกิจเทพนะทองศิลป์ที่ท่านจะได้ ประชุม ได้รับพระราชทานเพลิงศพ เวลา สิบห้าสามสิบ น.ที่วัดตรีทศเทพซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะได้ ไปร่วมงานด้วยนะแล้วก็เป็นการอุทิศบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ ทรงสร้างวัดราชนัดดานี้ทรงสร้าง โลหะปราสาทแห่งนี้เพื่อเป็นการอุทิศเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติกับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสมนัสนะ วัฒนาวดีเหล่านี้เป็นต้นนะ แล้วก็เป็นการอุทิศให้กับผู้ที่เป็นสถาปนิกคือในทัศน์บุญนาคนะหรือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ นะ ซึ่ง โลหะปราสาทนี้ก็สร้างเมื่อปี สองพัน สามร้อยแปดสิบเก้า ก็เวลาก็ล่วงเลยมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปีแล้วแต่ว่าก็ยังมีความงดงามตระการตาอยู่อย่างมากมาย โลหะปราสาทแห่งวัดราชนัดดานี้ เป็นสิ่งที่งามงดและสดใส เมื่อครั้งที่บังเกิดกรุงรัตนโกสินทร์ในทันใดพระมหากษัตริย์ไทยองค์ที่สามประทานมา นอกจากสร้างวัดราชนัดดาแล้ว พระนั่งเกล้า ผู้เพลิดเพลินทุกทิสาได้ทรงสร้างโลหะปราสาทเช่นนี้นาเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่ พระราชนัดดาของพระองค์ซึ่งมีพระนามว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสมนัสวัฒนาวดีนั่นเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติเออเพื่อเป็นการพระราชทานพระเกียรติเออแก่พระเจ้าหลานเธอเช่นนั้นพลันสิ่งเหล่านี้ย่อมผูกพันแต่มีมาแต่ก่อนนี้เมื่อมีโรงหนังเฉลิมไทยบดบังไว้ซึ่งทัศนียภาพที่นี้หนาแต่เมื่อรื้อโรงหนังเฉลิมไทยไปแล้วเช่นนั้นนาจึงปรากฏด้วยสายตาให้เห็นเป็นโลหะปราสาทที่งดงามโลหะปราสาทนี้มีเพียงสามหลังในโลกนี้ที่อินเดียนั้นมีอยู่หนึ่งนั่นอีกทั้งที่ศรีลังกาเป็นที่สองเช่นนั้นพันและที่สามคือเมืองไทยนั้นแห่งวัดราชนัดดาเพราะฉะนั้นเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเป็นอย่างยิ่ง เป็น ทุกสิ่งยิ่งยอดสุดปรารถนาที่ยอดองค์พระโลหะปราสาทเช่นนี้นะเป็นที่ประดิษฐานของ องค์พระสารีริกธาตุ ศักดิ์สิทธิ์เอ่ย เพราะฉะนั้น การที่เราท่านทั้งหลายที่ ย่างกลายเข้ามาที่นี่เอ๋ย พระราชประสงค์ของรัชรัชกาลที่สามเช่นนั้นเคย ทรงเปรยที่จะประกาศพระศาสนาให้รุ่งเรืองโดยเฉพาะในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนั้นซึ่งประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่นั้นอย่างมั่นหมายสัมมัปปธานสี่ก็มีอีกมากมายอีกทั้งอิทธิบาทสี่นั้นก็เจือจุนอินทรีย์ห้าพละห้ารวมเป็นยี่สิบสองโพชฌงค์เจ็ดรวมเป็นยี่สิบเก้า มรรคแปดรวมเข้าเป็นสามสิบเจ็ดเท่านั้น ทำนานเนา สิ่งที่กล่าวมาเป็นหลักธรรมฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้เอ่ย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังประวัติ ของพระสาวกนะไม่ว่าจะเป็นพระอุทยเถระพระโปสาละเถระพระโมคคัลลาเถระ พระปิงคิยะเถระนะแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของ โลหะปราสาทแห่งนี้ซึ่งมีอายุได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกปีแล้วพร้อมด้วยหลักธรรม โดยย่นย่อขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราขอถวายพระราชกุศลนี้ถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงสร้างวัดนี้ผู้ทรงสร้างโลหะปราสาทพระเจ้า หลานเธอพระองค์เจ้าสมนัสวัฒนาวดีรวมถึงสมเด็จ เจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาตินะซึ่งเป็นสถาปนิกสร้างโลหะปราสาทนี้ ขอได้โปรดรับในบุญกุศลทั้งหลายนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร โยมก็เป็นความงดงามนะคุณโยมนะนี่เป็นความงดงามของโลหะปราสาทที่ได้เห็นนะ อย่างงดงามก็ขอให้โยมโชคดีมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองงดงามเหมือนกับโลหะปราสาทแห่งนี้สาธุสาธุสาธุ